วนะครับขอบคุณครับนะครับ น้องหมวยนะน้องหมวยไปแจกขนมบ่เนี่ย ท่านไปแจกขนมแล้วสิใส่เสื้อกันหนาวให้นะ ตัวจริงหรือเปล่าสนุก ถ้าตัวจริงก็ใส่ให้นะ10 ล้านดวงใจกับ20 ล้านไลค์นะ ใส่เสื้อให้เด้อน้องหมวย น้องหมวยอินเตอร์นะสวัสดีมีความสุขทุกคนนะคะนะครับจากพี่พลอยโพดีนะครับเริ่ม20ขอบคุณครับนะครับสวัสดีทุกคนจากพี่พลอยโซเฟียนะ น้องใจเกินร้อยก็ส่ง โอละนอนางลำมาให้นะครับ คุณย่าคนน่ารักค่ะนะครับจากน้องหมวยอินเตอร์นะ ตัวปลอมตัวปลอมสัน ตัวปลอมมั้งข้าวสัน เอาสิบ่ได้ถอดเสื้อกันหนาวออกบ่สัน หัวบัดในหัวมาถึงใจไหลทักทายมัดรวมนะคะนะครับจากน้องหมวยอินเตอร์นะครับขอบคุณครับนะครับ น้องหมวยก็จะไลฟ์ยามมื้อแลงเด้อ ประมาณจะทุ่มน้องหมวย2 ทุ่มบอล2 ทุ่มซอดแจ้งนะครับจากน้องหมวยนะ เพื่อนวิวีก็กลับมา ไฮไลท์ได้แล้วเด้อนะครับ ไปชมไฮไลท์จาก เพื่อนวิวีนะครับ พี่เพียรลุงป้าก็ ไปเที่ยวนะครับไปเลาะนะครับไปเลาะกับพี่เพียรลุงป้านะครับพี่พลอยโพดีก็ทำอาหารนะครับ พี่จีพรก็อ่านข่าวเล่าข่าวนะคุณย่าก็6 โมงแลงเด้อนะครับ6 โมงแลงนะ พี่หมูทองปกติจะ5 โมงเย็นนะพี่ก้าพาไปก็ไปเที่ยวเมืองจีนกับพี่ก้าพาไปเด้อ ทักทายมัดรวมนะคะสันเมื่อไหร่จะโชว์หน้าคะสันก็สู้อยู่นี่ดีหน้านะ พี่สาสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะพี่สานะพี่สาค่าจากน้องใจเกินร้อยนะ คุณย่าค้าขนมนะครับจากน้องหมวยอินเตอร์นะ น้องใจเกินร้อยพี่พลอยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่สาขนมคือแจกไว้เถอะ จากน้องหมวยอินเตอร์นะ ถ้าใช้คอมน่าจะแจกได้ไวเนาะ ถ้าใช้โทรศัพท์น่าจะช้าหน่อยนะพี่พลอยก็ส่งกำลังใจมาให้นะ คุณโซเฟีย ขนมค่าจากน้องหมวยอินเตอร์นะเอาน้องไข่มุกขึ้นมาแล้วบัดเนี่ยน้องไข่มุกนะครับมงหนึ่งนะใจเกินร้อยนะครับจากพี่สา สาก็ไปทานอาหาร อร่อยอร่อยจากพี่สานะครับไป ชมสูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดจากพี่สา บ่ แม่นสาอาหารใต้แล้วเป็นสาสาวใต้แล้วนะ <coughs> เป็นรักนะสาวใต้นะครับเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่แล้วเนาะ สวัสดีจ้าทุกคนนะครับจากพี่พลอยโซเฟียนะครับมงหนึ่งนานจังสันจากน้องไข่มุกนะครับ หมวยดีจ้าจากพี่สาอาหารใต้นะครับ พี่พลอยโซเฟียก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คุณใจเกินร้อยคุณใจเกินร้อยขนมคาบสันโอ้แจกแห่งฮอดคุณใจเกินร้อยบัดนี้ ขอบคุณครับนะครับน้องหมวยนะครับไข่มุกดีจ้านะครับจากพี่สา สาวใต้นะครับ <coughs> พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่กมลรัตน์งานบอกเลิกงานแล้วบอก 16.46 นะครับจ้าน้องสาวนะครับจากน้องใจเกินร้อยนะ พี่แอดก้าค้านะครับจากน้อง <coughs> หมวยอินเตอร์นะครับ พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่กมลรัตน์ขนมมาสั่นจากน้องหมวยอินเตอร์นะครับ เอาให้ก็เอาสั่นจากน้องใจเกินร้อยนะครับ <coughs> น้องไข่มุกก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับน้องหมวยคนสวยนะครับจากพี่กมลรัตน์นะครับขอบคุณค่าจากพี่พลอยโซเฟียนะ พี่ไข่มุกขนมค่าสั่นแจกอย่างเดียวมือนี้มาแจก <laughs> น้องหมวยมาแจกนะครับ ขอบคุณครับนะครับ พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ <coughs> น้องไข่มุกก็ส่งดาวอังคารมาให้ขอบคุณครับนะครับ จ้าน้องสาวจากน้องไข่มุกนะครับ น้องใจเกินร้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ วันหา